จะดื่มร้อนดื่มเย็น หรือนำมาชงเป็นช็อกโกแลตร้อนก็อร่อยได้คุณค่ากับ Lactasoy ไฮแคลเซียม แถมยังสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในการทำวาฟเฟิลอร่อยๆ สไตล์วีแกนได้ด้วยเช่นกันครับ ช็อกโกแลตร้อนสักแก้วนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่พลดื่มได้ทั้งวัน แค่ส่วนประกอบเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองครับ Lactasoy ไฮแคลเซียมที่ตั้งไฟให้พออุ่น และก็ดาร์กช็อกโกแลตคุณภาพครับ พักสักครู่แล้วก็คนให้เข้ากันดี และสำหรับในช่วงที่ท้องว่างนะครับ จะมีอะไรที่ดีไปกว่าวาฟเฟิลอร่อยๆล่ะครับ ใส่ Lactasoy ไฮแคลเซียมลงในชามผสมนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูแอปเปิลครับ คนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีครับ หลังจากนั้นก็จะร่อนส่วนผสมของแห้งนะครับ ซึ่งได้แก่แป้ง ผงฟู และเกลือครับ ใส่เมเปิลไซรัป น้ำมันรำข้าว และวานิลาสกัด คนด้วยพายางให้พอเข้ากันครับ ตัวแป้งของเราเรียบร้อยแล้วครับ วีแกนวาฟเฟิลสูตรนี้นะครับ หวานน้อยครับ รับประทานคู่กับผลไม้สดเนี่ยลงตัวสุดๆครับ ถ้าใครอยากจะเสิร์ฟกับเมเปิลไซรัปก็ไม่ว่ากันนะครับ สูตรนี้นะครับ รับประทานคู่กับ hot chocolate soy milk โหยพิเศษสุดๆแล้วครับ นอกจากได้สารอาหารดีๆจากผลไม้ที่หลากหลาย เรายังได้คุณค่าดีๆจาก Lactasoy ไฮแคลเซียม คนรักสุขภาพแนะนำให้ลองเลยครับ เพราะว่า Lactasoy สูตรนี้เนี่ยไม่มีนมผง หวานน้อยแคลเซียมสูง มีประโยชน์ หาซื้อได้ที่ lactasoyshop.com ครับ